ก็ปั๊มตัวนี้นะครับยี่ห้อ New Lebento คือเป็นแบรนด์ ของโจไดนะครับ เป็นของโจไดรับประกัน 1 ปี ปั๊มตัวนี้ขนาดของปั๊มก็คือ DC 1,100 วัตต์นะ 1,100 วัตต์ หรือว่าแรงครึ่งนะครับ ถ้าเต็มสเปคเลยเนี่ยมันใช้ ทั้งหมด 300 โวลต์นะก็คือใช้ 6 แผง
เอาตรงนี้ก่อนไปเดี๋ยว
ใช้ 6 แผง นะแต่ว่าอันนี้เราใช้ต่ำสุดของเขาก็คืออยู่ที่ 4 แผง 4 แผงก็คือ200 โวลต์ นั่นหมายความว่าถ้าใช้เต็ม 6 แผงมันจะแรงกว่านี้ ใช่ไหมมันจะแรงกว่านี้จะขยันกว่านี้ แต่นี้เราใช้แค่
ครับ
4 แผงก็คือ 200 โวลต์แต่ความต้องการเต็มสเปคเขาคือ 300 โวลต์ มันยังไม่เต็มเนาะแต่แค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะความแรงเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราใส่แผง mono half cell ทั้งหมด4แผง 4 แผงก็คร่าวๆก็คือ 200 โวลต์ นะก็ขาดอยู่อีก 100 โวลต์นะครับทีนี้ขั้นตอนการใช้งานก็คือ เนี่ยเอาส่วนประกอบก่อนตัวสีส้มนี่คือ surge คือช่วยกรณี มีฟ้าผ่ามันก็จะช่วยบรรเทา ปัญหาที่จะเกิดจากกล่อง control นะครับบรรเทาอาการนะ ตัวนี้เบเกอร์ DC ก็คือยกขึ้นปุ๊บเนี่ย ไฟจากแผงผ่านมาแล้วเข้ามาแล้วนะ แล้วมีสวิตช์ตรงนี้ตัวหนึ่งซึ่งเราจะปิดหรือเปิดก็ได้ตอนนี้เปิดไปแล้ว ถ้าปิดก็คือกดลงนะถ้าเปิดก็คือดันขึ้น
ครับ
คือเปิดอันนี้อันเดียวนะถ้าเราปิดอันนี้ไว้มันก็ไม่ทำงานเนาะตอนนี้พอเปิดปุ๊บเนี่ย หน้าจอโชว์โวลต์ตอนนี้โวลต์มาแล้วก็คือ175โวลต์เกือบเกือบเต็ม
ครับ
200นะเกือบเกือบเต็ม2แผงเวลาตอนนี้อยู่ที่บ่าย 3:30นะครับ ตอนนี้น้ำจะไหลละ วันนี้ทีมงานโซล่าเซลล์บูมสอยดาวได้มาทำการติดตั้งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ New Lebento DC 1,100 วัตต์นะครับใช้แผง mono half cell 450 วัตต์ 4 แผง บ่อนี้เจาะไว้ทั้งหมด 80 เมตรนะครับ หย่อนท่อนิ้ว 2 ลงไปทั้งหมด 15 ท่อน ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็น โวลต์อยู่ที่ 140 150รอบอยู่ที่ 2,500 ครับ ความแรงประมาณนี้ครับ ถูกใจไหมลุงถูกใจไหม
ใจครับ
ถูกใจเนาะถูกใจเนาะ
ใจคร
ถูกัใจนะครับดีใจด้วยน้ำแรงดีนะครับน้ำแรงดีลำไยไม่เฉาแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ